สวัสดี <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เต็งเซ่งแตงโมครับ วันนี้ก็มี <coughs> พิมพ์เส้นด้ายมาให้ดู ของบางขุนพรหมนะครับ <coughs> องค์นี้ก็คงจะ เป็นยังไงเดี๋ยว ความเนื้อขาวนะครับก็เลย เนี่ยเนื้อเป็นจำๆนะครับ องค์นี้ซุ้มค่อนข้างหนานะครับ ซุ้มค่อนข้างหนาค่อนข้างจะหนา ซุ้มบางขุนพรหมเนี่ยปั๊มยังไงก็ มันติดไม่สมบูรณ์หรอกครับ ยิ่งเส้นเล็กๆนะซุ้มเส้นเล็กๆเนี่ย <coughs> ยิ่งยิ่งยิ่งยาก องค์นี้ คือ แบบพิมพ์แม่พิมพ์นี้ก็คง คล้ายๆ คล้ายๆแม่พิมพ์ของวัดระฆัง ก็คงจะนำมากดพิมพ์นะครับ ก็องค์นี้ ได้ดู รายละเอียดเลยดีกว่า ดูเนื้อนะครับ <coughs> เนื้อองค์นี้ เนื้อสวย คือมีความชัดเจนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ <coughs> คงก็คงจะเป็น พวกสนิมแร่นะครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสนิมแร่ที่งอกออกมา วันนี้มันกรุ อันนี้เนี่ยพวกน้ำอ่อง <coughs> น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำอ้อยเกลือเนี่ยออกมาทางนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ เสียง อันนี้มันกรุ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับอืม ว่าพวกสมเด็จนี่มันมีความละเอียดอ่อน ต้องค่อยๆดู ผิวเป็นไงเนี่ยการงอกการอะไรพวกเนี้ย สวยองค์นี้สวยดี พวกเอ่อพวกพวกแร่นี่งอกขึ้นมาเยอะนะเนี่ย พวกดอกแร่อะไรพวกเนี้ย พวกสี <coughs> สีคล้ายๆดอก <coughs> ดอกอัน คล้ายๆดอกอะไรอ่ะไอ ออกออกเป็นสีแล้วกัน เนี่ยเป็นก้อนๆเป็นกลมๆที่ที่ออกมาเนี่ย ตรงนี้สนิมแร่ หรือว่าดอกแร่อะไรพวกเนี้ย ดูนะครับความเหี่ยว ความชัดเจนของอ่าเนื้อหา อยู่ ไอ้ตรง อันเนี้ยที่การงอกเนี่ยเนี่ย งอกอันนี้งอกเนี่ย เนี่ยพวกนี้จุดพวกนี้สำคัญดูก็ต้องดูพวกนี้ก่อนเลยที่ขึ้นขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้อันนี้ยังงอกอันนี้ยังงอกทับถมเยอะอันนี้ อันนี้ก็เป็นพวกสนิมมาผสมกันนะ สนิมแร่อะไรสักสนิมแร่สนิมดินอะไรเงี้ย ก็เหมือนดินดานที่เขาขุดขึ้นมาจากอ่าที่ลึกๆที่แมคโครตักขึ้นมาลึกๆก็จะมีพวกสนิมแร่เป็นก้อนๆแบบนั้นแหละครับ บางทีเขา ก็ต้องมีส่วนผสมของดินโป่งเจ็ดต้องเจ็ดธาตุอะไรด้วย เจ็ดภาคดินโป่งเจ็ดภาค ตรงนี้รู้สึกว่าใส่ ใส่แร่เยอะนะ เนี่ยสนิมแร่ขึ้นเยอะเลย พุทธศิลป์มองมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าผ้าเนี่ยเนื้อขาว ดูลางๆเอาแล้วกันนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ก็อาจจะมีพอเข่ายกขึ้นไปต้อง เข่ายกขึ้นไปเอียงๆอะไรเงี้ยก็อาจ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า มันเนื้อมันขาว การส่องกล้องเนี่ยก็ส่องยาก อันนี้ก็เป็นงอกทับถมอะไรเยอะนะครับ นี่นะครับนี่เป็นพวกงอกงอกเก่า หมายถึงว่างอกมันนาน งอกนานก็คือเป็นปึกๆ อันนี้ก็เป็นงอกอ่า งอกเข้ามางอกซ้ำงอกซากอยู่แถวเนี้ย เยอะ น้ำมันนี่ก็จะต้องมาผสมอยู่นะครับงอกมันนี้ต้องน้ำมันก็ต้องไหลขึ้นมาด้วย ควบคู่กันไปข้างบนนี่ก็จะมีนวลหน่อย พวกพระ พระทั้งบางพรมเนี่ยส่วนมากจะเนี่ยยุบแยกย่น จะเหี่ยวมากจะเหี่ยวมากกว่า วันละครั้ง คือความร้อนเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็เหมือน อ่า นี่ดู นี่ครับ นี่คือข้างหลัง นวลเยอะนะครับ นวลนวลติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ <coughs> ส่วนมากก็ข้างในข้างในก็นวลก็จะดำๆหน่อย ข้างนอกก็จะนวล ขึ้นมาใหม่แบบนี้ บางอันก็นวลจับปึ๊ก จับเป็นแผ่นเป็นปึ๊กเลย ดูลักษณะนะครับเนี่ย เนี่ย การงอกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะผสมกับน้ำมันสวยงามมาเนี่ยเนี่ย ชัดเจนทุกอย่างชัดเจน ดูตรงนี้ตรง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 เอ่อตรงนี้แหละ งอกขึ้นมาน้ำมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วรอบๆผม มันเม็ดใหญ่นี่เขาก็จะมี ลูกน้องเขาก็คือ เป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆเม็ดผดอยู่ ก็ผมก็เรียกลูกน้อง ไอ้ลูกเม็ดใหญ่ก็เรียกลูกพี่ แล้วว่าข้างบนเนี่ย ไอ้ที่การงอกข้างบนเนี่ยนะ สังเกตดูว่า มันจะเป็น มันก็งอกขึ้นมาบนหัวบนหัว ไอ้ปุ่มใหญ่นี่ทีนะไม่เล็กๆเล็กๆเม็ดผดนะ มันจะเป็นมองแล้วมันจะมองเหี่ยวๆมองแล้วมันจะเหี่ยว ก็งอกซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนเลยเนี่ย งอกขึ้นมาเป็นก้อนครับ เนี่ยมันสุ่ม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 อะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ แล้วก็น้ำมันน้ำมันเขาก็ผสมผสานกันอยู่ มันต้องอิ้วน้ำมันชิ้นน้ำมันอ้อยเคี่ยวอะไรพวกเนี้ย องค์นี้เน้นเน้นการงอกอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย เพราะว่ามันมองได้ง่ายองค์นี้รู้สึกว่าจะมองได้ง่ายหน่อย ครับกุไม่ค่อยปิดอยู่ห่างๆ เนี่ยตรงนี้เนี่ยมองพระผมชอบมองพระแบบนี้จุดไอ้แบบแบบจุดจุดแบบนี้จุดใหญ่ๆแบบนี้ เนี่ยมีหมดเลย การงอกการเหี่ยวตัวการยุบตัวการงอกเข้ามาตามโพรงตามหลืบ ตามอะไรนี่มีหมด ดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เหี่ยวมากเลยครับยุบให้เหี่ยว บางของผมเนี่ยก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละเนื้อ ท่าน รู้สึก <coughs> จะแน่นมากนะพวกเนี้ยว่าแน่น ข้างในก็ยังมีเม็ด เม็ดใสๆเจ้าส่องตรงไหนที่บินกระตอนะ เม็ดใสๆใสๆใสๆยังกับเม็ดแก้วเยอะเต็มไปหมดเลย สำคัญก็ข้างในเนี่ยครับ <coughs> เนื้อในเนี่ยมองเห็นเป็น เม็ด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  ใสๆอยู่ข้างในขาวๆเนี่ยไอ้ยังกระจุดเนี้ยนี่นี่เนี่ยเพิ่งงอกมา เนี่ยเป็นกลุ่ม นี่เพิ่ง ยังไม่เต็มที่เนี่ยตรงนี้ แต่ความจริงมันเป็นเป็นเม็ดอยู่ข้างในเขาเอาขาวอยู่แล้วแล้วที่นี่เขาก็ออกมางอกออกมาข้างนอก เป็นลักษณะของบางกลม นี่นะครับข้างหลังก็ดูรายละเอียดก็อธิบายรายละเอียด ตามที่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู ข้างสักหน่อยนะครับ พระเนี่ย <coughs> คุณสังเกตดูไหมมีขน ก็ไม่ใช่ขนแล้วครับมันเป็นไอ้เนี่ยใหญ่ใหญ่กับเยื่อกระดาษสา นี่เขามาผสมเนื้อผ้านะครับ ทุกองค์ส่วนมากจะมีทุกองค์นะครับ มีทั่วองค์ นี่นี่เห็นขนนะครับขนเนี่ย ไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่เส้นเกศานะครับไม่ใช่เส้นผม มือไม่นิ่ง ขอไปด้วยนะครับมือไม่นิ่ง สังเกตดูครับ น้ำมันก็ไหลมาอยู่ข้างๆก่อนเลยนะการงอกเนี่ย โอ้ รับนอนได้สวย องค์นี้อะไรเขา อะไรเนี่ย โอ้องค์นี้มีสี <coughs> ดิน มีดินเขียวด้วย ดินเขียว แล้วองค์พระเจอดินเขียวสักเม็ดหนึ่งก็ แจ๋วแล้ว เมื่อกี้ดูข้างนี้ดินเขียวอยู่นี่มีเขียวอ่ะ วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้าแวบๆมองไม่เคย ครับกุ บังนวลพระนวลดูยากนะครับ วันนี้ก็เลย <coughs> เอาใช้เวลามากแล้วก็เดี๋ยว ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรศัพท์เข้ามา <coughs> เข้ามา คุยกันได้เลยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะขอ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม ถ้าติดตามแล้วก็เดี๋ยว มันก็จะมีดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเข้ามาในช่องของเต็งเซ่งแตงโมนี่ก็ ดู ก็ดูย้อนหลังได้มี หลายพิมพ์ หลายรูปแบบ ตรงนี้ก็เห็นเห็นเขียวได้นะครับเนี่ย ไอ้ดินเขียว ไม่รู้เห็นดินเขียวอ่าเม็ดหนึ่งก็สบายแล้ว สวยงาม ไม่เคยเจอเนี่ยไม่ว่าดินเขียว ก็ องค์นี้รู้สึกมีความสวยงามมากก็ เดี๋ยวผมก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนใช้เวลามาเยอะแล้ว ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ที่ เข้ามาชมในช่องของผม เป็นเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ผมดีใจมากเลยครับ ยอดวิวขึ้นมา เรื่อยๆแจ๋วเลยขอบคุณขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ